สวัสดีครับ อยู่กับช่องหรอยอย่างเรง Channel นะครับ วันนี้เราจะมาทำเมนูหมูกรอบคั่วพริกเกลือกันนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยนะครับ นำหมูกรอบที่ทอดไว้แล้วเอามาหั่นเป็นชิ้นๆนะครับ วัตถุดิบของเรามีต้นหอมซอยนะครับพริกขี้หนูสดครับ กระเทียมซอย และหมูกรอบครับ ตั้งกระทะใส่หมูกรอบลงไปนะครับ ไม่ต้องใส่น้ำมันนะครับ เดี๋ยวหมูกรอบจะคายน้ำมันออกมาเองนะครับ ใส่กระเทียมสับละเอียดลงไป หลังจากนั้นเราก็ใส่เกลือนะครับ ตามด้วยผงปรุงรสนะครับ ใส่พริกขี้หนูสดนะครับ แล้วก็ใส่น้ำตาลตามความชอบนะครับผม ใส่ต้นหอมซอยนะครับ แล้วก็ผัดให้เข้ากันนะครับ เสร็จแล้วนะครับ หมูกรอบคั่วพริกเกลือ จัดใส่จานเตรียมเสิร์ฟนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ